สวัสดีค่ะพี่พี่ FC อากาศฮ้อนฮ้อน วันนี้น้องแนนก็อยู่ที่กาญจนบุรีนะคะ วันนี้ก็รู้สึก ตื้นตันใจมาก วันนี้น้องแนนอยู่ที่สวน ปันอิสรภาพนะคะ ก็คือ เป็นสวนที่มีวัวควายเยอะมากค่ะ เพราะว่าแม่ชีใจบุญมากนะคะ ได้ไถ่ชีวิต โคกระบือ หรือว่าควายนั่นเองนะคะ แล้วก็วัว ทุกๆตัวนะคะที่ จะโดนเขาเอาไปเชือดไปฆ่า ก็คือหนูฟังแล้วหนูก็ นับถือ ในน้ำใจแกจริง จิตใจดีมากนะคะ ตอนนี้มีอยู่ 3,500 ตัวนะคะ เป็นเงิน100 ล้านนะคะ เดี๋ยวหนูจะให้ดูบรรยากาศร้อนมากค่ะ บรรยากาศข้างหลังนะคะ อันนี้ก็เป็น ควายที่ไถ่ชีวิตมาทั้งหมด ควายเผือกก็มีค่ะ ลูกกำลังน่ารักเลย ดูสิพี่ FC นอน ตอนนี้ควายอยู่หลายจังหวัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ราชบุรี เชียงใหม่ก็มีนะคะ โอ้เยอะมากเลยค่ะ ตรงนี้แม่ชีบอกว่ามีอยู่800กว่าตัวนะคะพี่ FC ค่าเลี้ยงดูก็ประมาณ วันละเป็นแสนเลยนะคะ พี่ๆคนไหนอยากทำบุญก็ มาได้นะคะพี่ๆ อยากจะให้ค่าหญ้าค่าอะไรเลี้ยงน้อง อยากจะทำบุญก็ได้นะคะ วันละเป็นแสนเลยค่ะพี่ๆ แม่ชีใจบุญมาก ไม่ว่าจะเป็นหมาเป็นอะไร เป็นสุนัข แพะ เลี้ยงหมดเลยนะคะ เอามาหมดเลย หนูมาเห็นหนูก็ซาบซึ้งนะคะ ใจแกเนี่ยอยากให้เป็น สัตว์ อุปถัมภ์นะคะก็คือเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองมานะคะ ก็ไม่อยากจะให้ ฆ่ากินสัตว์ใหญ่นะคะ แต่ส่วนที่คนเขากินเขาอะไรก็อาจจะคิดว่าเป็นเรื่องไร้สาระนะคะ แต่สำหรับหนูก็ไม่นะคะ เยอะมากพี่ๆดู หนูซูมให้ดูนะ อันนี้อากาศร้อนมากเลยพี่ๆ บางตัวก็บาดเจ็บนะคะ ตัวก็บาดเจ็บแม่ชีก็พาไปรักษาที่โรงพยาบาล คลินิกสัตว์บ้าง ใครจะมาบริจาคก็มาบริจาคได้เด้อ ตอนนี้แม่ชีกำลัง เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำเรื่องนะคะ ทำเรื่องให้เป็นสัตว์คุ้มครองหรือว่า อยู่ใน พระราชินูปถัมภ์นะคะ ก็คือให้เป็นสัตว์คุ้มครองโดยพระมหากษัตริย์นะคะ ไม่อยากให้ตกไปอยู่ในมือคนใจร้ายนะคะ ตกไปอยู่ในมือคนใจร้ายก็ไม่รอดเหมือนเดิม ใช่ไหมคะพี่พี่ FC ตกไปอยู่ในมือคนโลภ ก็หมดอะค่ะ ถ้าคิดว่า เป็นการค้าขายเป็นธุรกิจ แต่ตัวไหนก็ไม่เหลือค่ะ ใช่ไหมคะพี่ๆสงสารเขาเนาะ เยอะเยอะมาก จะเดินเข้าไปตรงนี้ก่อน นี่ใหญ่มากค่ะ นี่เยอะมากพี่พี่ FC